มีญาติเซนมาหา มีญาติเซนมาหานะฮะวันนี้ เซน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  เซน เซนไปต้อนรับหน่อยแล้วเซนต้อนรับหน่อยแล้วอุ้ยอุ้ยเซนอุ้ยอุ้ยเซนอุ้ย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 เร็ว เซน Come on เซน come on เซน fighting fighting here we go Good boy good boy good boy เซน I will open the door เซนโอเคป่ะ เซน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  เอานะเปิดประตูนะเซนนะ เซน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  นี่นะ เอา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  เอาเลย เอาเลยเอาเอาเลยเอาเลย